สาธุการประทานพร ประนมกรพระชินสี อะระหังสัมมาวิมุตติธรรมมวาที พระชินวรวสัพพัตปา ปัสสะอาการนัง ให้หยุดยั้งอกุศลเป็นคำสอนสรณะในกรรมดีดีที่พร พ้นนิวรณ์จิตเบิกบานสรานใจ ยกศรัทธาเมตตาธรรมคำจุนโลกสัมสัตโศกปลดลงอสงไขย จึงหลุดพ้นวัฏฏะอจินไตร สืบศาสตร์ไว้ได้พระสงฆ์ดำรง มา
พระภิกษุผู้ทรงศีลถิ่นเมืองแก้วจำรุงแล้วอภิวาทศาสนา เทพเจ้าลุ่มน้ำยมพรหมนาเมืองพิจิตรนิมิตมาเนื้อนาบุญหลวงพ่อเงินพุทธชาติอา อา หลวงพ่อเงินพุทธชาตินามอุโคโจทานตำนานนุน พอทะเลถิ่นกำเนิดเกิดนักบุญ พุทธคุณสืบเป็นสอง ผู้ทรงธรรมบรรพชนชื่อว่าโอ ผู้แม่ฟัก ล้วนงานหนักทำนาไร ได้อุปถัมภ์ลูกหกคนร่วมอุทธรบุญซ้อนนำคนที่สี่ชื่อสุดล้ำคำว่า เงิน
เด็กชายเงินเกิดต้น กรุงสยามปีสองสามสี่สิบแปดไม่แพ้เพลินพลัดที่อยู่เมื่อสามขวบจวบจำเริญไปอยู่กรุงกับลุงเชิญเดินทางไกล นิรมิตโอภาสในศาสนา บรรพชาสัมมเนรบุญเกณฑ์ไว้ เมื่ออายุสิบสองปี ที่เยาว์วัยอาจารย์ใหญ่วัดตองปุ อุปัชฌา ชื่อวัดนั้นวันนี้ที่สอบถามคือวัดชนะสงครามตามท่านว่าพระจักรีทรงชัยให้นามมาสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าประทาน พร
เมื่อบวชเนนเกณฑ์อ่านเขียนได้เรียนรู้เนนเงินคู่เนนสุขทุกคำสอนปริยัติปฏิบัติตัดนิวรณ์เจริญพรแจ้งในธรรมพระสัมมาได้เป็นศิษย์หลวงพ่อโต พรหมรังสี ได้เป็นศิษย์หลวงพ่อโต พรหมรังสี ด้วยบุญญาบารมีที่ศึกษา พระคัมภีร์ปริวัติวิปัสสนา อภิญญาได้สั่งสมพรหมจรรย์ล่วงวัดสาอายุครบอุปสมบท จึงกำหนดบวชพระณขอบคัน เมื่ออายุยี่สิบสองของจำนั้นเฉลิมวันเป็นพระสงฆ์องค์พิญโย
ครั้นบวชได้สามพรรษาลาบางกอกกลับบ้านนอกวิเวกธรรมนำสุโข ถิ่นกำเนิดบางคลานบ้านวังตะโก อยู่กับหลวงพ่อโห วัดคงคาราม แล้วย้ายถิ่นไปมาพาพำนัก เป็นประจักษ์ร่มโพแพ แคร่คลองสามอยู่หน้าวัดท้ายน้ำรู้ยำยามเพ่งรูปนามปฏิเวทเขตธุดงค์เป็นสหธรรมิกะหลวงพ่อเขียวเออเออ เออ เป็นสหธรรมิกะ หลวงพ่อเขียวยานเด็ดเดี่ยวพระคาถา อาคมทรง ทั้งตำรายาแผนไทยได้ดำรง ให้ยืนยงโยมป่วยไข้หายทุกตรมเอ
ไสยเวทแก่กล้าพรรษาสูงทั้งบำรุงอารามได้งามสมเกิดศรัทธามหาชน คนนิยมด้วยบุญพรหมแก่กล้า บารมีอยู่ท้ายน้ำไปก่อร่างสร้างบ้านเกิดถิ่นกำเนิดเป็นหลักแหล่ง แห่งศักดิ์ศรี ได้พำนักเป็นสมภารตราบนานปี คือกุฎีวังตะโก ต้นโพพานสาธุชนคนศรัทธา ทั่วสารทิศมานมัสการเป็นศิษย์ ดิษฐานด้วยนับถือคือเกจิเทราจารย์ปาฏิหาริย์เข้มขลัง ดังลือไป
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาพำนักศึกษา วิปัสสนาสายยี่สิบวันคุณเวทวิเศษไตร ธรรมวินัยไม่คงขัดวิสัชนา ล่วงพศสองพันสี่ ยี่สิบสาม เออ ล่วงพศสองพันสี่ ยี่สิบสามหิรัญญารามได้ชื่อวัดตามอัฏฐา รับพระราชทานวิสุงครามมาสีมาสมภารเงินจำพรรษา อยู่ท้าวรหลวงพ่อเงินอยู่สามวัดปัดเป่าสิ้น สาธุชนได้ยนยินสโมสรบารมีเทราจารย์ท่านอาทรคลายทุกร้อนผู้มีเหตุทุกเพศภัย
ถึงพศสองพันสี่หกสิบสองหลวงพ่อต้องละสังขารการสมัยพุทธศาสนิกชนทนอาลัยอายุขัยร้อยสิบสี่ปีที่ชีพวาย หลวงพ่อเงินละสังขารญาณปรากฏด้วยศีลพรตบริสุทธิ์จุดมุ่งหมายสาธุชนล้นศรัทธา มิเสื่อมคลายสร้างวัตถุแทนรูปกายไว้บูชา เป็นพระเครื่องลือเลื่องเมืองพิจิตร ล้วนศักดิ์สิทธิ์นิมิตดีที่เสาะหา ทั้งคุ้มภัยคงกระพันอันเมตตา เป็นมายอดนิยมอุดม ชัย
ร้องลำนำเผยแพร่ แลประวัติ เอ่ยร้องลำนำเผยแพร่ แลประวัติ ผมชื่อเจมส์ธนวัฒน์ก้มเกสี วันทานอมหากผิดพลังทางวจีเบญจางนี้กราบหลวงพ่อขอพรชัย
ส่วนตัวหญิงชื่อพลอยสุภัชยา พันนาตามประวัติ อัจฉาใส เป็นลูกหลานชาวพิจิตรพิษอำไพ จิตเลื่อมใสไหวหลวงพ่อ ขอบูชา ผู้เรียงร้อยคำกลอนย้อนประวัติ ผู้เรียงร้อยคำกลอนย้อนประวัติเทพรัตน์เมืองชัยไพปุตชา ประจงจินจานจด พจนาเป็นชื่อนามปากกา นายอำเภอ
สุสูสังอะระหังภะคะวาพระคาถาน้อมนำใจ ได้เสนอด้วยชูเชิดบารมีที่พบเจอลูกพลังเพลอด้วยเยาว์วัย ได้เมตตา
เดี๋ยวเราสาธุพร้อมกันนะครับ สาธุ ครับในลำดับต่อไปจะได้กล่าว ขอความเมตตาพระเดชพระคุณพระราชสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าพระธาตุหลวงพ่อลำหลวงเมตตากล่าวสัมโมทนียกถาครับ
ซึ่งมีพระเดชพระคุณ พระพิสารสาธุกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร เป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพรท่าน นายอำเภอ บึงนาราง ท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้านกำนัน ท่านผู้นำชุมชนตลอดจนท่านศรัทธาสาธุชน ทุกท่าน ก่อนอื่นในนามของคณะสงฆ์จังหวัดพิจิตร ก็ขอชื่นชม ขออนุโมทนา ในกุศลสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้กันร่วมกันสร้างโรงอุโบสถ ขึ้นไว้ณสถานที่ตรงนี้ โรงอุโบสถนั้น มีความสำคัญต่อการ สืบทอดอายุพุทธศาสนา เช่นกัน เพราะว่า พระสงฆ์ใช้ประกอบสังฆกรรม เข้ามาสู่ร่มเงาของผ้ากาสาวพัสตร์ หรือเข้ามาสู่ ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ดังนั้น การที่จะ บวชกุลบุตร
นะครับประจำยังชื่อของท่านเจ้าภาพได้เลยนะครับตอนนี้หลวงพ่อพระครูมงคลรัตนกิจนะครับเจ้าวาดได้นำที่อาราธนานิมนต์มา ขอเชิญ ขอกราบนิมนต์ทุกรูปนะครับเข้าประจำยัง โรงอุโบสถนะครับ นะครับกรุณา คุณอะไรที่ไหน พัชรพร รีนนะครับ ลูกที่สามนะครับ ช่วยดูด้วยนะครับ แล้วก็ลูกที่มีชื่อเจ้าของ ดูเลยนะครับลูกที่มีชื่อของตัวเองนะครับ เอาให้ครบนะครับเอาให้ครบคณะกรรมการของวัดช่วยกันเช็คทุกหลุมทุกลูกนะครับ ช่วยกันดูเลยนะครับ ลูกที่สี่นะครับ นายไพศาลนางศรีมาละอองและครอบครัวนะครับ โยมไพศาลโยมอองอยู่ลูกที่สี่นะครับ จะตามชื่อเลยครับ ดูชื่อเลยนะครับดูชื่อ ครับ คุณวันวิสา ลูกที่หกท้ายโบสถ์นะครับลูกที่หก นะครับคุณแม็กกี้ลำพึง ไฮเลอร์นะครับพร้อมครอบครัวนะครับ อาโยมดูทุกลูกทุกหลุมนะครับให้ตรงนะครับทุกลูกทุกหลุมให้ตรง โยมระวังมีดระวังขวานกันด้วยนะ คมนะโยมนะ เดี๋ยวลูกที่แปดเจ้าภาพอยู่ไหน โยมเจ้าภาพตามนี้เลยนะ โอเคจ้ะ ลูกที่เก้าลูกสุดท้ายเจ้าภาพประจำยังหลุมยัง อ่านะครับเจ้าคณะตำบลเลขานุการเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดในท้องที่อำเภอบึงนาราง นะครับเช็คว่าทุกลูกครบไหมครับเช็คด้วย ว่าเจ้าภาพมาพร้อมไหมถ้าพร้อมเดี๋ยวจะได้ให้สัญญาณสัญญาณพร้อมกัน นะครับ นิมนต์เจ้าคณะอำเภอบึงนารางเข้าในโบสถ์เลยครับ พร้อมจะได้ให้สัญญาณสัญญาณ สัญญาณพร้อมกันแล้วก็จะได้ พร้อมเลยนะครับนิมนต์
หนึ่งสองสาม
ก็พร้อมแล้วครับด้านในครับด้านนอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เช็คด้วยนะครับลูกไหนครบไม่ครบคณะกรรมการ อำเภอ ตรงไม่ยอมตรงนะ
เอาไปเจอแย้ม ย้ายแล้ว
อันนี้ไม้ที่ไหนที่ไหนพร ไม้ที่เท่าไหร่
อันนี้ไม้ หัวสอง นะครับทั้งหมดรอหลวงพ่อ ตัดทุกอย่างก่อนนะครับจึงจะเริ่มข้างนอกนะครับ
ตัดหวายนะตัดหวายนะ ใช่ใช่ตัดหวายแล้วก็
โยม
แต่ว่าเราตัดช่วงเนี้ยเราตัดไม้ไผ่ตัดหวายกันไปก่อน
ที่ตัดก็ไปตัดได้
นะโยมข้างนอกรอสักครู่หนึ่งนะโยมนะยังไม่ตัดเล็งไว้ก่อนโยมเล็งของโยมไว้ก่อน
ลูกเล็กเนี่ยเราให้ตัดที่หวายใช่ไหม เดี๋ยวจะ
พร้อมตัดเลยครับ พร้อมตัดเลยครับระวังขวานด้วย ระวังขวานด้วย
นี่คล้องหน่อย
นะครับโยม ถือดีๆระวังนะน่ะระวังนะครับ นะครับโยมเคลียร์หวายเคลียร์ทุกอย่างไปแล้วระวังขวานนะโยม ขวานฟ้าเชิญเลยนะครับ นิมนต์ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวโยมโยมหลีกทางให้หลวงพ่อพระเถระด้วยนะครับ
ใช้ขวานตัด
เดี๋ยวขวานตัดดิ